สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการดำเนินการของเลขยกกำลังต่อนะคะลูก อันนี้ลองทบทวนนะคะ ทบทวนว่าถ้าเลขฐานเหมือนกันคูณกัน เราจะได้คำตอบเป็นอะไรคะ ถ้าเลขฐานเหมือนกันคูณกัน เช่น เช่น สอง ยกกำลังห้า คูณกับ สอง ยกกำลังสาม ถ้าเลขฐานเหมือนกันคูณกันจะได้คำตอบเดิม แล้วก็จับเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ ก็จะได้ สอง ยกกำลังแปด ถ้าเลขฐานเหมือนกันหารกัน หารกันเราก็จะได้เลขฐานเดิม แต่เอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ ก็ได้ สอง กำลังสอง ยังจำได้ไหมนะคะ ยังจำได้ไหมอ่ะสมมุติว่าอ่ะคุณครูก็เหยียบมาทางนี้ลูกนะ สมมุติว่าตัวที่หารกันนะคะ เลขมันเท่ากันล่ะ เช่น สอง ยกกำลังห้าถูกหารด้วย สอง ยกกำลังห้า อย่างนี้นะคะ มันก็คือ สอง ยกกำลังห้าลบอะไรคะ ห้าลบห้า สอง ยกกำลังห้าลบห้าตอบ สอง กำลังศูนย์นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเรานำ สอง ยกกำลังห้าเนี่ยมาหารด้วย สอง ยกกำลังห้า โดยการเขียนในรูปของการแจกแจง แจกแจงนะคะ อันนี้ทบทวนง่ายๆ ตัวล่างก็เป็น สอง ยกกำลังห้า อย่างนี้นะคะ ถ้าเราหารกันปกติเนี่ย เราก็จะได้คำตอบแบบนี้ใช่ไหมคะ ค่อยๆตัดทอนกัน ตัดทอนกันไปอย่างนี้ก็จะได้คำตอบเป็น หนึ่ง ดังนั้นเนี่ย สอง ยกกำลังศูนย์กับ หนึ่ง ก็จะมีค่าเป็นไงกันคะ ก็จะมีค่าเท่ากันนะคะ เท่ากัน แล้วถ้าสมมติว่าตัวเศษ ตัวเศษมันไปเลขยกกำลังไปน้อยกว่าตัวส่วนข้างล่าง คำตอบก็จะเป็น สอง ยกกำลังสามลบห้า ก็ตอบคุณครูว่า สอง ยกกำลังลบสองนะคะ แต่ถ้าคุณครูกระจายของเขากระจายเขาออกมาในรูปของการคูณ สอง ยกกำลังสาม แปลว่า สอง คูณกัน สาม ตัวนะคะ แล้ว สอง ยกกำลังห้า ก็แปลว่า สอง คูณกัน ห้า ตัว พอ สอง คูณกัน ห้า ตัวแบบนี้ ถ้าเราจะหาคำตอบ นักเรียนก็จะต้องตัดทอนกันใช่ไหมคะตัดทอนกันทีละคู่นะคะ ตัวบนตัดทอนกันหมดแล้วเหลือเลขอะไรคะ เหลือเลขหนึ่งนะคะ ส่วนตัวล่างเหลือเลขอะไรลูก สอง ยกกำลังสองนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่า สอง ตัวนี้มีค่าเป็นยังไงกัน สอง ตัวนี้มีค่าเป็นยังไงคะ เท่ากันนะคะ เท่ากัน เพราะนั้น สอง ยกกำลังลบสอง ก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง ยกกำลังสอง มีข้อสังเกตอย่างนี้คือว่าอะไรเอ่ย ถ้าเลขชี้กำลังติดลบนะคะ ตบลงข้างล่างจะเป็นเลขชี้กำลังเป็นบวก พอเข้าใจไหม พอเข้าใจนะคะ อ่ะ อันนี้คือทบทวนของเก่านะคะ ถ้าหนูหาที่จดได้ก่อนที่จะเรียนอันนี้ก็จดไปนะคะ จดก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดก็ได้ค่ะนะคะ อ่ะ ถึงตอนนี้หนูสต็อปไว้แล้วหนูก็ลอกให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ คุณครูขออนุญาตลบนะคะ ต่อไปเราเรียนดูตัวอย่างที่สามค่ะ ไม่ยากเลยลูก เป็นการทบทวนความรู้ง่ายๆนะคะ จงหาผลคูณของตัวนี้ในรูปเลขยกกำลัง อ่า ห้า มันจะได้ห้า ห้ายกกำลังลบสิบ นักเรียนจะต้องทำหนึ่งร้อยยี่สิบห้าให้เป็นฐานอะไรดี ให้เป็นฐานห้าดีไหมคะ เอาห้าไปหารก็ได้ยี่สิบห้า เอาห้าไปหารก็คือห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า คุณครูแจงแบบนี้เขาเรียกว่าแจงเป็นแผนภูมิต้นไม้นะ อ่า หรือบางทีคุณครูก็หารสั้น แล้วแต่นักเรียนจำได้ไหม ใช้การแยก factor โดยการหารสั้นอะไรลูก อย่างนี้นะคะ แล้วก็ห้าหารต่อไป มันก็เหมือนกันนะคะ อ่ะ มีห้าทั้งหมดสามตัว อันนี้ก็มีห้าทั้งหมดสามตัวนะคะ หนูก็เลือกดูว่าหนูใช้วิธีไหนนะคะ เรียนกับคุณครูบางทีก็วิธีเยอะแยะนะคะ อ่ะ คราวนี้ก็เข้าสูตรเลขฐานเหมือนกันคูณกัน จับเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็ได้เลขฐานเดิม ยกกำลังลบเจ็ด อ่ะ ก็ตอบห้ายกกำลังลบเจ็ดจบ เพราะคำสั่งสั่งแค่ว่าให้ตอบในรูปเลขยกกำลัง แต่ถ้าเขาต้องการตอบบอกว่า ต้องการคำตอบในรูปเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นบวก อ่ะ หนูก็ตอบได้ค่ะ ตอบใหม่ว่าอะไรลูก หนึ่งส่วนด้วยห้ายกกำลังเจ็ด จำได้ไหม เมื่อกี้เพิ่งสอนไป จำไม่ได้กลับไปดูคลิปนะคะ จริงๆแล้วมันหนึ่งก็กำลังเจ็ดแหละลูก หนึ่งก็กำลังเจ็ด นะคะ แต่คราวนี้หนึ่งยกกำลังอะไรก็ได้อะไร ก็ได้หนึ่งนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สี่ค่ะ อ่า ตัวอย่างที่สี่ ตอนนี้ฐานมีเลขอะไรบ้าง ตอนนี้ฐานมีเลขอะไรบ้าง ตอนนี้ฐานมีลบสาม นะคะ ฐานมีสาม ส่วนตัวลบแปดสิบเอ็ด เดี๋ยวเราจะทำให้เป็นสาม หรือลบสาม โอเคไหม อ่า นักเรียนก็มาดูตรงแปดสิบเอ็ด อ่า เขียนตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ลบสามทั้งหมดยกกำลังลบห้า นะคะ ลบสามทั้งหมดยกกำลังลบห้า คราวนี้ไอ้ลบแปดสิบเอ็ดเนี่ย เราต้องเปลี่ยนเขาหน่อย มันคือสามคูณกับลบยี่สิบเจ็ด นะคะ สามคูณกับลบยี่สิบเจ็ด และไอ้ลบยี่สิบเจ็ดมันก็คือ ลบสามคูณกันกี่ตัว อ่า งงงเขียนงี้ เขียนใหม่ก็ได้ค่ะ เฉพาะตัวนี้นะคะ ลบแปดสิบเอ็ดเนี่ย คุณครูแยกสามออกมาหนึ่งตัว ส่วนลบสามยกกำลังสามใช่ไหม อ่า สาม สาม เก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เอางงอีก งงอีกไม่เป็นไรค่ะ สามคูณกับลบยี่สิบเจ็ด ได้ลบแปดสิบเอ็ด มันก็เลยได้สามคูณกับลบสามทั้งหมดยกกำลังเลขอะไรลูก ยกกำลังเลขสาม นะคะ เอาละเดี๋ยวเราจะเขียนตรงนี้ แทนที่ได้ลบแปดสิบเอ็ด ก็จะเป็นสามคูณกับลบสามทั้งหมดยกกำลังสาม นะคะ ของเก่า ของเก่าอีกสามกำลังอะไรลูก สามกำลังสาม นะคะ หลายคนทำได้แล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ หนูหาคำตอบได้เลย แต่ครูก็อธิบาย อธิบาย อธิบายคนที่เขายังไม่ค่อยเข้าใจนะลูกนะ อ่ะ ตัวไฮไลท์สีฟ้าคือฐานเป็นลบสาม งั้นจับเลขชี้กำลังมาทำไมกัน บวกกันนะคะ ส่วนตัวไฮไลท์สีแดงก็คือ ถ้าไม่เขียนตรงนี้เลขชี้กำลังคือเลขอะไรลูก ถ้าสามเฉยๆเลขชี้กำลังคือเลขหนึ่งนะคะ มันก็จะได้หนึ่งบวกสามนะ อันนี้ตอบลบสามทั้งหมดยกกำลังลบอะไร ลบสอง แล้วก็ไปคูณกับสามยกกำลังอะไรคะ สี่ พอถึงตอนนี้ตอบได้ไหม พอถึงตอนนี้ตอบได้ไหม ถ้าคนมีความรู้จะบอกว่าคุณครูคะ ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนฐานใหม่ได้นะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นฐานอะไรคะ อ่า ตรงนี้เปลี่ยนเขาไม่ได้หรอกค่ะ นะคะ แต่เราสามารถเปลี่ยนลบเป็นสาม สามยกกำลังสี่ให้เป็นลบสามทั้งหมดกำลังสี่ได้ไหม อ่า ได้ไหม คำถามคือว่า สองตัวนี้เท่าเดิมไหมคะ คำตอบเท่ากันไหม คำตอบเท่ากัน เพราะว่าเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่นะคะ คำตอบออกมาเป็นบวก อ่า แต่เราสนใจตรงที่ว่าตอนนี้เรากำลังทำฐานเขาให้เท่ากันแล้วนะคะ ก็คือเป็นลบสามกับลบสาม ดังนั้นเราจะได้ลบสามทั้งหมดยกกำลังลบสองบวกสี่นะคะ คำตอบก็คืออะไรนะ ลบสามทั้งหมดยกกำลังสอง ตอบแบบนี้ก็ได้เต็มแล้วนะคะ ลบสามทั้งหมดยกกำลังสองก็ได้เต็มแล้ว แต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนใหม่ในรูปเลขยกกำลังนะคะ อ่ะ คุณครูถามว่า ก็ไม่น่าจะเปลี่ยนไปไหนได้นะคะ อ้อ หรือ ตอบได้ตัวหนึ่งก็คือ สามยกกำลังสอง โอเคไหม สามยกกำลังสอง เพราะอะไรคะ ตรงนี้คำตอบเป็นบวกนะคะ ตรงนี้ก็คำตอบเป็นบวก ถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ ฐานจะเป็นลบหรือบวกก็ได้ค่ะ คำตอบจะเท่ากัน ต่อไปตัวอย่างที่ห้า ที่ครูไฮไลท์สีชมพูไว้แปลว่าครูเขียนผิดนะคะ หนูฆ่าทิ้งแล้วก็เอาตรงนี้ไปใส่แทนนะคะ อ่า คุณครูก็ขอเริ่มทำตรงนี้เลยลูก สามยกกำลังเจ็ด อ่า สามยกกำลังเจ็ดคูณ a กำลังลบสาม คูณสามยกกำลังลบห้าคูณ a ยกกำลังลบสองนะคะ ก็เอาเลขสามฐานเดียวกัน ฐานเดียวกันเอามารวมกันนะคะ อ่ะ ค่อยๆเขียนนะ ค่อยๆนะ ได้สามยกกำลังเจ็ดบวกลบห้านะคะ อ่ะ คูณกับ a ยกกำลังลบสามบวกกับลบสอง อ่ะ ใส่วงเล็บหน่อยนะคะ แต่ถ้าบวกกับลบเขียนติดกันเนี่ย ให้ใส่วงเล็บไว้นะคะ สำหรับเลขสามก็สามยกกำลังอะไร สองนะคะ ตรงนี้ a ก็เป็นกำลังลบอะไรคะ ลบห้านะคะ อ่ะ หรืออยากจะตอบใหม่ไหม อ่ะ หรือ หรือมันอาจจะได้ เก้า a ยกกำลังลบห้าก็ได้นะคะ อ่ะ เก้า a กำลังลบห้าก็ได้ค่ะ อ่ะ หรือในเมื่อเขาไม่สั่งว่าเลขชี้กำลังเป็นบวกเป็นลบ แต่ถ้าเราอยากให้เขาเป็นบวก เราต้องทำยังไงคะ ต้องการให้เลขชี้กำลังเป็นบวก ทำยังไงกับตัวนี้ลูก เอ่อ เรียนไปเรียนมาเดี๋ยวจะมีตัวหลอกด้วยนะ ปัง อย่างนี้นะคะ โอเค จบ ต่อไปตัวอย่างที่หก ลองอ่านโจทย์นะคะ เดี๋ยวอ่านให้ฟัง ในปีคศสองพันเอ็ด นักวิจัยชาวจีนได้พัฒนาท่อนาโน คาร์บอนที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางขนาดเล็กมากถึง สามสิบสามคูณสิบกำลังลบเจ็ด เท่าของเส้นผ่าศูนย์กลาง เท่าของไฮไลท์เท่าของไว้ เท่าของเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผม นะคะ ถ้าเส้นผมของเรามีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว หนึ่งร้อยคูณสิบกำลังลบหก เมตร ถามว่าท่อนาโนคาร์บอนที่นักวิจัยชาวจีนพัฒนาขึ้น จะมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวกี่เมตร คำถามไม่มีการเปลี่ยนหน่วยด้วยนะคะ หน่วยเดิมทั้งหมดทั้งหมดเลยค่ะ หน่วยเดิมทั้งหมดเลย แต่ที่ครูไฮไลท์คำว่าเท่าของเนี่ย นะคะ เราจะต้องเอาตัวเลขมาทำไมกัน อ่า เป็นเท่าของกันและกัน ก็คือแสดงว่ามันจะต้องเป็นทวีคูณมากขึ้นนะคะ เราก็เอาตัวเลขมาคูณกันนะ โดยเริ่มจากคำว่าเส้นผมมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวเท่าไหร่ก่อน เส้นผมมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวเท่าไหร่ก่อน หนูเอามาใส่ นะคะ หนึ่งร้อยคูณสิบยกกำลังลบหกเมตรนะคะ ท่อนาโนคาร์บอนมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวเท่าไหร่ ท่อนาโนคาร์บอน อ่า สามสิบสามคูณสิบยกกำลังลบเจ็ด เท่าของขนาดของเส้นผม ดังนั้น ดังนั้น ท่อไม เอ่อ ท่อนาโนคาร์บอนมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวเท่าไหร่ นักเรียนก็เอา สามสิบสามคูณสิบกำลังลบเจ็ด นะคะ เท่าของอะไร เอามาคูณกัน อ่า เท่าของวงเล็บเปิด เส้นผม นะคะ ซึ่งเล็กมากนะคะ อ่า เราก็มีหน้าที่คำนวณ อ่า คำนวณ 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 เอาตัวเลขกับรวมกับตัวเลขนะคะ เอาตัวเลขกับตัวเลขมาไว้ใกล้ๆกัน นะคะ โอเค การคูณมีสมบัติการสลับที่ นะคะ เออ จริงๆแล้วไม่ต้องก็ได้ลูกคุณครูขอโทษ เพราะมันคือหนึ่งร้อย มันก็ไม่มีอะไร งั้นหนูก็เปลี่ยนหนึ่งร้อยให้เป็นสิบยกกำลังอะไร หนึ่งร้อยเป็นสิบยกกำลังสองนะคะ กับสิบยกกำลังลบหก อ่ะ คำตอบตอบว่าอะไร สามสิบสามคูณสิบยกกำลัง ลบอะไรดี ลบสิบเอ็ด ถ้าตอบแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่สัญกรวิทย์นะคะ ตรงไหนที่ไม่ใช่สัญกรวิทย์ลูก สามสิบสาม เพราะว่ามันเกินเลขอะไรคะ มันเกินเลขสิบ ดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนเขาเป็น สามจุดสาม สามจุดสาม คูณสิบ ถึงจะได้ สามสิบสาม เท่าเดิมนะ อ่า ถึงจะได้ สามสิบสาม เท่าเดิมนะคะ แล้วมีของเก่าอีก มีของเก่าอีก สิบ กำลังลบอะไร ลบสิบเอ็ด ดังนั้นข้อนี้ตอบว่า สามจุดสาม คูณสิบ กำลังลบอะไรคะ ลบสิบสอง หรือลบสิบ อ่า ลบสิบ ตรงนี้มีเลขหนึ่ง แต่เราไม่ได้เขียนนะ อ่ะ ใส่หน่วยด้วย ใส่หน่วยด้วยนะคะ โอเค สามจุดสาม คูณสิบ ยกกำลังลบสิบ เมตร นะคะ อ่ะ เดี๋ยวอยากให้นักเรียนไปทบทวนเรื่องเกี่ยวกับคำที่อยู่นำหน้าคำที่มีความหมายมากๆ เช่น เมกะ นะคะ หรือมีความหมายน้อยๆ เช่น ไมโคร นาโน พิโค นะคะ ว่ามันคือ สิบ ยกกำลังอะไร นะคะ เดี๋ยวเราในคาบเรียน ในคาบเรียนนะคะ จะลองเอามาสอนนักเรียนดู นะลูกนะ อ่ะ สั่งแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง ขอไข่นะคะ ทำเป็นการบ้าน ทำให้ดูหนึ่งข้อ ทำประมาณนี้นะคะ หนูลอกโจทย์ให้เรียบร้อย นะคะ โอเค สวยกว่านี้ได้ยิ่งดีเลยลูก สวยกว่านี้ได้ยิ่งดีเลยนะคะ อ่ะ ตัวไหนที่ไม่เหมือนเพื่อน ตัวห้ากำลังศูนย์นะคะ นักเรียนเปลี่ยนห้ากำลังศูนย์ให้เป็นเลขอะไร ให้เป็นเลขอะไรคะ ให้เป็นเลขหนึ่งนะคะ มันก็ไม่มีผลกับการคำนวณแล้วใช่ไหม มันก็คือห้าบวกกับเจ็ดก็เลยเท่ากับสี่ยกกำลังสิบสองนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ให้คุณครูให้เรียบร้อย นะคะ เวลาให้คะแนนครูยังจะให้แบบไม่ต้องคิดมาก นะคะ ให้เขาไปเถอะอ่ะอีกสักข้อหนึ่งนะ อีกข้อหนึ่งนะ ข้อที่สอง ข้อที่สอง สามยกกำลัง ลบสี่ ลบสี่คูณสามยกกำลังลบสองคูณกับเลขแปด นะคะ โอ้แปดสิบเอ็ดนะคะ โอเค หนูก็ได้สามยกกำลังลบสี่ไปบวกกับลบสอง เอ๊ะสาม แปดสิบเอ็ดคืออะไรเนาะตอนนี้เรียนคะเวลาทำไฮไลท์ให้ครูดูได้ แปดสิบเอ็ดคือ สามยกกำลังสี่อย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่ะสามยกกำลังสี่ มันก็เลยเท่ากับ สามยกกำลังลบสี่บวกลบสองบวกกับอีกสี่ อะไรหมด ตัวไหนหมดคะ ลบสี่บวกลบสี่บวกสี่บวกสี่ได้ศูนย์ นะคะ ก็เลยตอบว่า สามกำลังลบสอง นะคะ เอ๊ะสามกำลังลบสองนี่ตอบอะไรได้ สามกำลังลบสองนี่ตอบอะไรได้ อ่าได้ จริงๆตอบแบบนี้เลยก็ได้เนาะอ่าหรือหรือก็ได้ค่ะ หรือหนึ่งส่วนสามกำลังสอง นะคะ โอเค นั่นอยากจะตอบอีกทีนึงก็ได้ค่ะว่าหรือ เศษหนึ่งส่วนเก้าโอ้ไม่ได้ค่ะ ตอบหนึ่งส่วนเก้าไม่ได้เพราะอะไร เพราะเขาบอกว่าให้อยู่ในรูปเลขยกกำลัง นะคะ เขาบอกว่าให้ตอบในรูปเลขยกกำลัง ดังนั้นตอบหนึ่งส่วนเก้าไม่ได้ นักเรียนตอบได้แค่สองคำตอบคือ จะตอบว่าตัวนี้หรือตอบตัวนี้ก็ได้นะคะ หรือให้เขียนให้ดูทั้งสองตัวเลยก็ได้ นะคะ โอเค วันนี้ไม่น่ายากนะคะ อาจจะสั่งเยอะหน่อยนะลูกนะ หนูก็ทำข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามาเลย นะคะ ขึ้นครั้งที่ใหม่ให้เรียบร้อย โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจะเฉลยแบบฝึกหัดให้ฟังให้ดูนะคะ ให้ดูตามไปด้วย แต่ว่าต้องซื่อสัตย์นะ ทำก่อนนะคะ สงสัยถามมาลูก คลิปนี้ไปแค่นี้นะลูก สวัสดีครับ